สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บผักนะจ้ะ สวิสชาร์ต เราก็เคยเก็บไปแล้วละรอบหนึ่งแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปนะจ้ะ รอบนี้ก็ว่าสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเราสิได้หลายปานใดรอบนี้ ไปจ้ะ ไปเก็บผักกัน นี่จ้า ได้หลายบ่เจ้าว่า ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ แบ่งกันผู้ละก้านสองก้าน ก็บ่รู้ว่าสิต้องเหลือไว้หลายใบปานใดเนาะจ้ะ ถ้าเราเหลือไว้หลายๆเวลาลมมามันก็หักถิ้มซื่อเนาะจ้ะ ก็เลยเก็บให้มันเหลือ ยอดให้มันขึ้นใหม่เนาะจ้ะ ก็เฮ็ดตามที่แบบเคยเห็นในช่อง YouTube หลายๆช่องเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามนะจ้ะเด้อ มาเข้ามาแล้วก็มาเม้นมาทักทายกันได้จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า